ฮัลโหลสวัสดีตอนนี้ กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Minecraft กันอีกแล้วคุณเจมก็ไม่อยู่เช่นเคย <coughs> ตอนนี้เราก็มาต่อกัน ตรงจำได้นะพาที่แล้วเราไม่ได้นอน เออหาค่าโครงกระดูกก่อน แล้วเราก็มีน้องหมา น้องหมา มัน นอนเดี๋ยว หมามองเนี่ย <laughs> โอเคครับซอมบี้ตัวเมื่อคืนมันก็เดินช้ามากเลยครับ เลเวลเฉย อืม เนี่ยมันมีหมาอยู่ เราต้องหาวิธี พามันมาให้ได้ หา skeleton ดีกว่า Skeleton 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 คลิปนี้เราไม่ค่อยอยากจะเงียบนะครับ เราก็ต้องส่งเสียงส่งเสียง โอ้โอ้โอ้ส่งเสียงเลย อืมพูดถึงมาเลย Skeleton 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 อืม อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า เฮ้ย อะไรมันอยู่ข้างหลังวะ แล้วมันก็ไม่บอกเลยนะครับ มันตุ่ม อืม โชคดีครับที่เวลยังอยู่ เก็บหมด อ่ะ creeper เอ้ย ตูม Skeleton กันหมดแล้วเหรอ Skeleton อย่าเพิ่งหมดนะ โอเคครับ หลังจากที่เราต่อเติมกันไปนิดหนึ่ง นิดหนึ่ง โอ้ยนิดนิดโอเคครับ แล้วก็ต่อเติมกัน นิดเดียวกันจริงๆนะครับ โอ้โห เราก็ต่อเติมกัน โอ้ย ผมจะย้ำกี่รอบเนี่ยครับ ตอนนี้ก็มืดนะครับ เราก็จะไปหาฆ่า skeleton กัน อะไรมา ครับ ตอนนี้เราก็เผากระจก เพื่อเอามาทำเป็น อย่างนี้ อย่างนี้ ครับ ผมสร้างทางออกลัด โอเค สร้างดาบก่อนครับ โอเค ใช้หินแล้วกันนะ หนึ่ง ดาบ สองอันเลยครับ หา skeleton ครับ อ่า เราก็จะหา skeleton มันอยู่ไหน skeleton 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 อยู่ไหน อันนี้เราไม่ค่อยอยากเข้าสักเท่าไหร่ skeleton จ๋าอยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ้า skeleton อุ้ย ซอมบี้ ซอมบี้ มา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  จะไฟเหรอ จะเอา ให้มันขึ้นมาก่อนนะ ขึ้นมา โอ๊ย เจ็บ แต่แค่นี้ แล้ว skeleton มันอยู่ไหน หาฝั่งนู้นดีกว่า skeleton จะอยู่แถวตามป่านะครับ อยู่ไหนเอ่ย อืม ฝนตกด้วยอะ หมาลกลุงลัง บางคนนี่อยากเห็นหมามากเลยครับ ถ้ามาเล่นเซิร์ฟ ถ้าเผื่อเขาเจอเซิร์ฟนี้เนี่ยครับ โอ้โห เขาคง หา skeleton นี่ กระดูกมันสร้างเองได้ไหมครับ ผมว่าไม่น่าได้นะ อุ้ย เห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหมครับ เราห้ามมองตามันครับ เราห้ามมองตามันครับ ยังไม่มี มันจะไม่ฆ่าเราถ้าเผื่อเราไม่มองมันนะ โอ้โห เหมือนข้างล่างมันจะมีหมูมี อะไรต่างๆนานาครับ เดินเดินเดิน เดี๋ยวช่วงเดือน คุณผู้ชมเห็นตรงนั้นไหมครับ อะไรวะนั่นน่ะ หนึ่งสองสามสี่ ไอ้มาสี่คน เรารู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยครับ กลับก่อนกลับกัน เหมือนว่าไอ้พวกซอมบี้ตัวนั้นมันจะ จะฆ่าเราครับอุ๊ยเฮ้ย skeleton อุ๊ย skeleton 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 ได้ไหมได้ไหม ทำไมไม่ได้วะ เซ็งเบย กระจกน่าจะสร้างเสร็จแล้ว โอ้ยเซ็งเว้ย มาแล้วก็ ยืนมองกระจก ใช่ไหม ไม่ตอบ เราจะมาสร้างตรงข้างๆกันเลย ปึ๊บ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  อืมตรงนี้มัน โล่งๆว่ะ จับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี